ประกาศทั้งชายและหญิงทุกสิ่งรัฐบาลจัดให้หวีผมลูกสตรีเอาไว้ เออนะ สวมหมวกรองเท้าและแต่งตัวทันสมัยนุ่งกระโปรงกระตุงกระติ้งเปลี่ยนแล้วนุ่งถุงกระตุง มันน่ารักจริงและผู้หญิงชาวไทยมันน่ารักจริงกันและผู้หญิงชาวไทยปอพิบูล เป็นละผู้นำของชาติประกาศทั้งชายและหญิงทุกสิ่งรัฐบาลจัดให้ สตรีเอาไว้ผมเออนะสตรี สวมหมวกรองเท้าแต่งตัวทันสมัยนุ่งถุงกระตุงกระติง นุ่งถุง และผู้ ชาวไทยปอพิบูลสงครามเป็นละผู้นำของชาติประกาศทั้งชายทั้งหญิงทุกสิ่งรัฐบาลหวีผมครับสตรีเอาไว้ผมยาว สวมหมวกรองเท้าและแต่งตัวทันสมัยนุ่งถุง เออนะนุ่งถุง มันน่ารักจริงนะผู้หญิงชาวไทยมันน่ารักจริงนะผู้หญิงชาวไทยเดินลูกโทนโทนปะโทนหนึ่งโดนครับ สอง โทนโทนปะโทนโยก โทนโทนปะโทนสี่เพชรบูรณ์ของเรานี่เอ้ยสนุกจังเลยงานประเพณีอุ้มพระดำน้ำวันศาสตร์เดือนสิบอุ้มพระดำน้ำวันศาสตร์ไก่ย่างใกล้ลิฟอยู่วิเชียรบุรี นางควายบังไฟแก่พลานสนุกสนานเขาก็ก็ ดูแมงกับพรุนพี่น้อง ถ้าเบิกเสียดฟ้ากังหันลมชยอยขี้ปูกระแซบไม่น้อย ขี้ปูกระแซบไม่น้อยมะขามหวานอร่อยผู้คนใจ เพชรบูรณ์
เรานี่เอ้ย
สนุกจังเลย
งานประเพณี
อุ้มพระดำน้ำวันศาสตร์เดือนสิบอุ้มพระ
น้ำน้ำวันศาสตร์เดือนสิบ
ไก่ย่างไกลลิบอยู่วิเชียรบุรี นางควาย
ไปแค่ปลา
สนุกสนาน
เขาก็ของดี
ดูแม่กระพุนและพี่น้องแม่นาถ้าเบิก
เสียฟ้า
กังหันลมชยอย ขี้ปูกระแซบไม่น้อยขี้ปูกระแซบไม่น้อยมะขามหวานอร่อย
ผู้คนใจดี
เพชรบูรณ์ของเรา สนุกจังเลยงานประเพณีอุ้มพระดำน้ำ
วันศาสตร์เดือนสิบ
อุ้มพระดำน้ำ
วันศาสตร์เดือนสิบ
ไก่ย่างไกลลิบอยู่วิเชียรบุรี นางควายบังไฟแก่ลานสนุก
สนานเขาก็ของดี
ดูแม่กระพุนพี่น้องแม่นาถ้าเบิกเสียฟ้ากังหันลมชัยย้อย ขี้ปูกระแซบไม่น้อย ขี้ปูกระแซบไม่น้อยมะขามหวานอร่อยผู้คนใจเดินลูกโทนโทนปะโทนหนึ่ง โทนโทนปะโทนสองโยกไว้โทนโทนปะโทน
สาม
ย้ายหม้อโทนโทนปะโทนสี่ ไก่ย่างวิเชียรบุรี อร่อยดีก็เชิญมาช็อปเนื้อหนังกระดูกกรอบกรอบเนื้อหนังกระดูกกรอบกรอบขอเชิญมาช็อปที่วิเชียรบุรี ไก่ย่างวิเชียรบุรี
อร่อยดีขอเชิญมาชอบ
เนื้อหนัง
เนื้อหนังกระดูกกรอบกรอบ
เนื้อหนัง
เนื้อหนังกระดูกกรอบกรอบ
ขอเชิญมาช็อปที่วิเชียรบุรี ไก่ย่างวิเชียรบุรี อร่อยดีขอเชิญมาช็อปเนื้อหนัง
เนื้อหนังกระดูกกรอบกรอบ
เนื้อหนัง
กระดูกกรอบกรอบ
ขอเชิญมาช็อปที่วิเชียรบุรี โทนโทนปะโทนหนึ่ง
สอง
สาม สี่อนกเอียงเสียงหวานบินผ่านไปเที่ยวหากิน หาคู่ไล่ทินหากินหากินไกลลาง ขอโทษชมตรูมีคู่กันแล้วหรือยังไม่มีคู่เอ็นดูฉันบ้างฉันยังไม่มีคู่เลยอนกเอียงเสียงหวานบินผ่าน
ไปเที่ยวหากิน
จากคู่ไล่ทินหากินหากินไกลลางผม
ขอโทษชมตรูมีคู่กันแล้วหรือยัง
เอ็นดูฉันบ้างฉันยังไม่มีคู่เลยบินบินอนกเอียงยังจะบินไหวอยู่นะเนี่ย
บินผ่านไปเที่ยวหากิน
ช้า
จากคู่ไร้ทิน
หากินหากิน
ไกลลาง
ขอโทษชมตรู
มีคู่กันแล้วหรือยัง เอ็นดูฉันบ้างฉันยังไม่มีคู่เลย
โทนหนึ่งโยกไว้ โทนปะโทนสองครับ โทนโทนปะโทน
สี่
นกยูงยังมีแวววาวแต่ส่วนตัวเรามีแววเสมอไร ตัวดำๆคล้ายกระทาน
ไฟอะไรวะ
ตัวดำๆ
คล้ายกับถ่านไฟ
จะดับเมื่อไรยังไม่รู้ตัวจะดับเมื่อไรยังไม่รู้ตัว นกยูงยังมีแวววาวแต่ส่วนตัวเรา
มีแววเสมอไร
ตัวดำๆคล้าย
กับถ่านไฟ
ตัวดำ
ตัวดำๆคล้ายกับถ่านไฟ
ๆจะดับเมื่อไรยังไม่รู้ตัวจะดับ
เมื่อไรยังไม่รู้ตัว
นกยูงยังมี
แวววา
นกยูงนะเนี่ย
ตัวเรา
มีแววเสมอไหล ตัวดำๆคล้ายกระทานไฟ
ตัวดำๆคล้ายถ่านไฟ
จะดับเมื่อไร
ยังไม่รู้ตัวจะดับเมื่อไรยังไม่รู้ตัว
หนึ่ง โทนโทนปะโทนสอง โทนโทนปะโทนสาม
สี่
หวานหวานหวานสุขสำราญในวง
ฟ้อนรำ
ถ้าเธอไม่ยิ้มฉันไม่อยากรำถ้าเธอไม่ยิ้มฉัน
ไม่อยากรับ
อยากให้ฉันลำก็ต้องทำตาหวาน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 สุขสำราญในวง
ฟ้อนรำ
ถ้าเธอไม่ยิ้มฉัน
ไม่อยากรำ
ถ้าเธอไม่ยิ้ม
ฉันไม่อยากรำ
อยากให้ฉันลำก็ต้องทำตาหวาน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 สุขสำราญในวงฟ้อนรำถ้าเธอไม่ยิ้มฉัน
ไม่อยากรำ
ถ้าเธอไม่ยิ้มฉัน
ไม่อยากรำ
อยากให้ฉันลำก็ต้องทำตาหวาน
ดึกแล้ว
ดึกแล้วนะขอลาไปก่อนจำใจจะต้องจากจรลาบางอ่อนแล้วอะไร วันนี้
เป็นวันดี
ถ้าโอกาสมีต้องพบกันใหม่ ขอวอนพระรัตนตรัยขอวอนพระรัตนตรัยเจอกันวันใหม่จะละวงคู่เอ๋ย
อ้าว
ดึกแล้วนะ ขอลาไปก่อน
จำใจและต้องจากจร
ลาบางอ่อนแล้วอะไร วันนี้เป็น
วันดี
ถ้าโอกาสมีคงพบกันใหม่ ขอวอนพระรัตนตรัยขอวอนพระรัตนตรัยเจอกันวันใหม่จะละวงคู่เอ๋ยดึกแล้วนะ ขอลาไปก่อนจำใจ
ต้องจากจร
ลาบางอ่อนแล้ว
อะไร วันนี้เป็นวันดี
ถ้าโอกาสมีคงพบกันใหม่ ขอวอนพระรัตนตรัยขอวอนพระรัตนตรัยเจอกันวันใหม่จะละวงคู่เอ๋ยโทษโทษปะโทษหนึ่งโยกไว้โทษโทษปะโทษสอง โทษโทษปะโทษสามโยก
สี่
ออกปากว่าจะลาน้ำตาไหลล่วง ออกปากว่าจะลาน้ำตาไหลล่วงแสนรักแสนห่วงโอแม่ดวงจันทรา ด้วยถึงกำหนดเอ้ยหมดเวลาขอลาแล้วเธอ แต่ในอุรานั้นคร่ำครวญ ออกปากว่าจะลาน้ำตาไหลร่วง ออกปากว่าจะลา น้ำตาไหลร่วงแสนรัก แสนห่วงโอแม่ดวงจันทรา ด้วยถึงกำหนดเอ้ยหมดเวลาขอลาแล้วเธอจะแต่ในอุรานั้นคร่ำครวญ
ค่ะขอเสียงปรบมือดังๆ